โอ้ละเห ฟูมฟักด้วยรักเจ้า เมื่อยามเยาว์แม่ถนอมกล่อมจอมขวัญ เอื้ออาทรร้อนร้ายแม่คลายพลัน ภัยกางกั้นแม่กล้าฟันฝ่าไป หวังเพียงแค่คนดีที่แม่รัก จะมีหลักอนาคตที่สดใส ยอมลำบากยากเย็นทุกข์เข็ญใจ ด้วยสายใยรักแน่นไม่แคลนคลอน แม่จ๋าล้านความรักจากใครเขา หลอมรวมเข้าอาจแกร่งยิ่งดั่งสิงขร แต่รักหญิงที่ขนานนามมารดร แกร่งแน่นอนกว่าสิ่งใดในโลกา แม่จ๋าแม่คือหญิงที่ยิ่งใหญ่ เหนือเทพไท้สามภพจบทั่วหล้า พระคุณล้นเกินรำพันจำนันจา พรรณนาเทียบได้ไม่เพียงพอ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2564 น้องบูมบีมขอนำกลอนมาลัยอักษราบูชาแม่ ของคุณสัจจาพร ไวยจันยา เพื่อน้อมบูชาพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ